Let's see the show.
เสียงกระซิบด้านหลังเล็กๆไม่ใหญ่ๆออสทำ <laughs> เป็นนิกเนมของนายกสุทธิพงษ์เอี่ยมอ่องครับ
สำหรับการฝึกซ้อมการแสดงร่ายรำนะโดยอาจารย์ประกอบสิทธิศรีนะฮะ เป็นผู้ฝึกซ้อม
นายกสมัยกับนายกสมชายบอกว่า เล็งไว้ก่อนในใจว่า <laughs> เป็นขบวนใหญ่อีกหนึ่งขบวนครับ ไปดูวิถีไทยบ้าง จากช่วงบ่ายที่ผ่านมาวิถีไทยนั้นส่อการดำเนินชีวิต หรือว่าการดำเนินชีวิตวัฏจักรของมนุษย์ตั้งแต่ ท้องจนเสียชีวิต <laughs> เช่นการคลอดลูกการเรียนหนังสือการคัดเลือกทหารบวชแต่งงานทำงานจนถึงชีวิตหาไม่
นั่นคือการเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง
ครับนั่นเป็นวิถีไทยของตำบลทรัพย์สมบูรณ์ครับ ขอบคุณพี่น้องชาวทรัพย์สมบูรณ์ทุกหมู่ วันนี้ยกมาทั้งตำบลครับ
และทรัพย์สมบูรณ์ก็พาเราไปต่างประเทศนะฮะอาจารย์ทองพูน ปักกิ่ง
<laughs> ปักกิ่งครับเอากิ่งไม้ปัก <laughs> เป็นวิธีการดำเนินชีวิต เราจะเทิดทูนไว้ซึ่งราชจักรีวงศ์ นี่คือขบวนแรกในชุดที่หนึ่งในองค์ที่หนึ่ง
องค์ข้าพระพุทธเจ้าก็เทิดทูนสดุดี พระบรมราชจักรีวงศ์ พระผู้ทรงสุภา ศิลปะไทยในกองอีสาน ได้เฮือง พระผดุงก็คือ ทรงสร้างสรรค์ทุกคะแนน ปวงข้าขอบอกแจ้งในเรื่องคุณความดี พระบารมี ทุกพระองค์ จงอยู่ยง ดำรง ไว้
<laughs> นางป้ายขยับขึ้นมาเลยนะครับ ค่อยๆทยอยขึ้นมาครับเฉพาะป้ายมา วิถีไทยของทรัพย์สมบูรณ์นะครับ เป็นวัฏจักรการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่ คลอดลูกเรียนหนังสือคัดเลือกทหารบวชแต่งงานทำงาน ในความหมายยึดมั่นประเพณีไทย
เราวิถีไทยเขาสื่อให้เห็นแล้วว่าตอนนี้คนท้องกำลังจะคลอดนะ ก็มีหมอตำแยมาทำคลอด
สมัยก่อนจะมีหมอตำแยครับ
แสดงได้เหมือนมากคืออ้าแบบว่าเต็มที่มากเลยอ่ะ เนี่ยความยากลำบากของแม่กว่าจะคลอดลูกออกมาเนี่ย แบกท้อง9 เดือนต้องมาเจ็บอีกเวลาคลอดลูก เพราะนั้นอีลูกที่แบบว่าไม่กตัญญูเนี่ยต้องดูไว้เลย ต้องดู ความเจ็บปวดของแม่ ออกมาแล้วเป็นตุ๊กตาเทพ สนใจบูชาได้ ค้าขายร่ำรวย และเนี่ยที่ชอบเพราะว่าไปดูเมื่อกลางวันและอยากให้ผู้ชมทุกท่านได้ชม ก็คือ รูปของเก้ารัชกาลบน เรือสุพรรณหงส์ทองคำ บนนาวา แม่น้ำเจ้าพระยา หลายคนหลับตาและนึกภาพตาม เป็นภาพที่งดงาม เปรียบประเหมือนไม้พายที่กำลังพายเรือสุพรรณหงส์ แต่ไปดูวิถีไทยฮะ ลูกโตแล้วไปโรงเรียน ตอนนี้ครูเขากำลังสอน แต่อีครูนี่เซลฟี่ตลอดเวลาเลยอ่ะได้สอนมั้งหรือเปล่า ท่านนายกเข้าใจเลือกครูแก่มากน่าจะใกล้จะเกษียณ ทำไมไม่เลือกครูวัยรุ่นหน่อย เมื่อเติบโตก็ไปเกณฑ์ทหาร เล่าเรื่องราวชีวิต พ่อขอลงไปอยู่ในเบื้องล่างของการคัดเลือกทหารนะจักรมลตอนนี้ทหารกำลังถอดเสื้อเพื่อจะทำการตรวจว่าชายไทยที่อายุครบ เห็นไหมฮะ ต้องมีการจับใบดำใบแดง ถ้าได้ใบแดงต้องถูกออกจากสนาม เหมือนกับการตัดสินวอลเลย์บอล ที่ผ่านมา เป็นการสื่อ ถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน ท่านนายกเก่งมากเลย ได้ใบแดงออกจากสนามนะ อีตอนนี้ถ้าจะผัดผ่อนมาหลายปี ดูแก่มาก อมองหน้า ขอโทษ ผัดมา5 ปี เป็นผัด3อ๋อ เมื่อผ่านจากการเกณฑ์ทหารจะเป็นสู่ช่วงของ บวช อายุครบเกณฑ์ทหารแล้วไม่ได้เป็นทหารไปบวชต่อทดแทนบุญคุณของคุณแม่คุณพ่อนะ ใครรำหน้านาคจะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ หมอตำแยก็มาลำมาดูสิ เมื่อบวชพระทดแทนบุญคุณพ่อแม่ แต่งงาน เป็นประเพณีแต่งงานนะ เป็นขบวนที่เจ้าสาวไปสู่ขอเจ้าบ่าวนะ
เสียงปรบมือเป็นช่วงๆให้ทรัพย์สมบูรณ์ครับอีกครั้งหนึ่ง สุดยอดครับ
กองเชียร์มาเยอะเลย
กองเชียร์ยกตำบลมาเลยครับ เป็นจังหวะที่เร้าใจของทรัพย์สมบูรณ์ทีเดียว ใบหน้าเปื้อนด้วยรอยยิ้ม
พอไปดูขบวนแฟนซีเรียบร้อยกลับมาดูรำโอ้โหไปไกลแล้วไปสู่องค์ต่างๆนะฮะ
ไปถึง ลำดับที่6ที่7แล้วครับ ไปชุดลำเพลินม่วนแก้วสาว ปิดท้ายด้วยลำเพลินอย่าลืมทรัพย์สมบูรณ์ จังหวัดลำเพลินเป็นจังหวัดที่คลึกครื้นครับ ดังไปถึงต่างประเทศเลยทีเดียวล่ะ ครับเป็นลำเพลินชุดสุดท้ายของทรัพย์สมบูรณ์ครับลำเพลินอย่าลืมทรัพย์สมบูรณ์ แน่นอนครับเราไม่ลืมนายกออสหรอก <laughs> มีแต่นายกออสลืมเรา
แล้วก็ตอนนี้นางรำเนี่ยยิ้มตลอดเวลาเลยนะฮะ
ไม่ได้ต้องเปื้อนด้วยรอยยิ้มครับเพราะปีหน้าอ้อยจะขึ้นราคา
ส่วนวิถีไทยเมื่อกี้แต่งงานแล้วไปไหนอ่ะลืมดูเลย
แต่งงานแล้วก็ไปตาย
ตายเลยเหรอ
เอาออกลูกมาแล้ว เป็นช่วงสุดท้ายของทรัพย์สมบูรณ์ครับรำเพลินอย่าลืมทรัพย์สมบูรณ์ คึกครื้นทีเดียว ฝากรอยยิ้มไว้กับพี่น้องชาวทรัพย์สมบูรณ์และพี่น้องชาวพุเตย ขอให้มีความสุขครับในงานบุญบั้งไฟปีนี้ พี่น้องที่เข้าสู่เทศบาลพุเตยขอให้มีความสุขทุกท่าน
แล้ววันนี้ผู้ชมทุกท่านก็ต้องมีความสุขด้วยนะฮะ
จะลำไปด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมยืนขึ้นอัศจรรย์เลยครับ รำไปบนเลย
กองเชียร์สามารถมีส่วนร่วมได้
รำไปได้เลยครับ
สุดยอดมาก
แหมดูสีสันคลึกครื้นทีเดียว เล็กๆไม่ใหญ่ๆออสทำ <laughs> นี่คือสโลแกนของนายกสุทธิพงศ์ครับ นางป้ายเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมาคณะกรรมการให้คะแนนอยู่
แล้วก็ตรงนี้ก็คือการแสดงที่จะเป็นการห่มผ้าสบาย ให้เห็นถึงวิถีการแต่งกายนะฮะ การมีส่วนร่วมที่สำคัญอาจารย์ทองพูนวงดนตรีนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก ได้ทั้งอารมณ์และลีลาของนักดนตรีด้วย
เราประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับต้องขออภัยทีมงานพิธีกรไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนนะครับ
ใช่แล้ว
โปรดไว้วางใจครับ ไม่มีการเชียร์ออกหน้าออกตาทีมใดทีมหนึ่งเราจะว่าไปตามเนื้อผ้าเรานี่แหละ
และนี่ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์
ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะฮะ
หันมาหาคณะกรรมการแล้วยิ้มสวยๆให้คณะกรรมการได้ชื่นชม เพราะว่าเราประกวดคนถือป้ายด้วยนะครับ เราประกวดคนถือป้ายด้วย มีรางวัลให้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ท่านคณะกรรมการบอกว่าดูทุกส่วนเลยเก็บรายละเอียดมีคะแนนให้เต็มร้อยแล้วค่อยๆมาตัดออกตัดออกตัดออก
ดูทุกส่วน ถูกต้องครับ
นี่คือวิธีการ